เอามาช่องผ้าปุ๋ยหมูไข่กันอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปอก็เข้าครัวนะคะ เจอย่าของแอปอกำลังเอาปลาออกมาจากถุงเลยค่ะ วันนี้เรารู้เลยนะคะ ว่าเราจะได้กินเมนูอะไร แอปอก็รับอาสาขูดเกล็ดปลาออกนะคะ ดูสิ ปลาใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะเนี่ย ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย จากอั้นกั๋นมาดังไฟเจ้า เยียะกับข้าวบ่ได้ดังไฟนี่เป๋นไปบ่ได้เจ้า ครัวนี้นะคะก็จะเป็นครัวที่บ้านตีนตกแอปอนะคะ บ้านย่าแอปอนั่นเองค่ะ บรรยากาศช่วงแลงๆ นะคะ ให้ความรู้สึกสุดคลาสสิกเลยค่ะ ดังไฟเรียบร้อย วันนี้แอปอมาเป็นลูกมือของย่านะคะ ก็จะคั่วพริกก่อนค่ะ ขอโชว์สเต็ปสักหน่อย นี่ เป็นไงคะ ไม่ธรรมดานะคะ แม่ครัวคนนี้ แฮ่ๆ คั่วพริกแล้ว แล้วเฮาก็มาลาบป๋ากั๋นจอเจ้า นี่ ระหว่างที่แอปอลาบนะคะ ก็มีแมวๆ มาให้กำลังใจค่ะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวนะคะ ป๊าด อย่ามาอยู่เยอะอี้เนี่ย แสดงว่ารอจิกกิ๋นลาบป๋าแอปอแน่ๆ เลย แมวหมู่นี้นี่นะ ปู่แอปอก็มาอีกคนค่ะ มาดูว่าหลานเยียะอะหยังเนาะ ลาบป๋าแล้วนะคะ ย่าแอปอก็หื้อแอปอไปเอาตะไคร้ต่อค่ะ แอปอก็มาบ้านพี่หลองนะ เพราะว่าบ้านพี่หลองเนี่ยมีตะไคร้ปะเลอะเลยนะคะ อันนี้ก็เรียกหาพี่หลองเลย ตอนนี้พี่หลองกำลังทำอะไรอยู่นะคะ พี่หลองแอปอกำลังตำน้ำพริกอยู่เลยค่ะ โอ้โห สีท่าจะลำเนาะพี่หลองเนาะ แซวซะหน่อยนะคะ แอปอนั้นไม่รอช้าค่ะ มาดูที่พี่หลองกำลังแก๋งค่ะ โอ้ อันนี้คือแก๋งฟักทองเจ้า ใส่พริกเป็นเม็ดเลยนะเนี่ย น่ากิ๋นขนาดเลย นี่พี่หลองว่าลองจิมดูแล แอปอก็โอเค เดี๋ยวจิมผ่อเนาะ ตักสักจ๊อนเจ้า แล้วก็เป่าๆ ก่อนเนาะ มันฮ้อนขนาดเลย ถ้าจะอันนี้ลวกลิ้นแน่ๆ เลย พอจิมผ่อนะ อือหือ ลำแต๊ๆ แล้วจะต้องเอาปิ๊กบ้านซะแล้ว มัวก็กิ๋นนะคะ ลืมเก็บตะไคร้หื้อย่าเลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาหื้อก่อนเนาะ แอปอก็ดึงมาเลยค่ะ มันดึงง่ายนะคะ พี่หลองบอกว่าอันนี้มันใกล้แก่ละ แล้วก็เอาใบออกค่ะ ระดับแอปอไม่พลาดนะคะ เอาของกินกลับบ้านไปด้วยค่ะ ขอพี่หลองสักถ้วยนะคะ พี่หลองว่าเออเอาไปสิ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ พอมาถึงในครัวนะคะ ย่าแอปอก็ต้มเสร็จแล้ว นี่คือต้มส้มหัวปลานะคะ อุ๊ย สีท่าจะลำ แล้วก็คั่วลาบป๋าหื้อสุกเจ้า หูย หน้าตาเริ่มน่ากินแล้วนะเนี่ย กับข้าวแลงนี่ก็แล้วหมดละเจ้า มากิ๋นข้าวกั๋นเจ้า พุงพุ้ยแอปอก็รอแล้วนะคะ พร้อมกินแล้วค่ะ โห วันนี้เรามีกับข้าวหลายอย่าง ขาดไม่ได้คือน้ำพริก ปู่แอปอไม่รอช้าค่ะ บอกว่าหิวแล้วนะคะ ก็ขอกินข้าวไปเลยค่ะ วันนี้ลาบป๋าแสนอร่อยนะคะ ของคนเฒ่าคนแก่เนาะ คนเฒ่าคนแก่นี่มักขนาดเลยลาบป๋าเจ้า ย่าแอปอก็ขอกินแล้วนะคะ เพราะว่าหิวแล้ว ส่วนพ่อนั้นไม่รอแล้วค่ะ กินไปก่อนแอปอแล้วนะ แอปอก็เพิ่งได้มานั่งนะคะ แอปอก็มานั่งกินต่อเลยค่ะ อยากจะบอกว่าเมนูวันนี้นะคะ อร่อยมากๆ เลยนะคะ แอปอเป็นเพียงลูกมือนะ ไม่ใช่แม่ครัวนะคะ แม่ครัวที่แท้จริงก็คือย่าค่ะ แอปอขอซดน้ำซดซะหน่อยนะคะ โอ้โห อร่อยอูมามิเลยค่ะ แล้วก็ขอกินคำโตๆ นะคะ ลาบปลาก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ไม่อยากจะบอกว่ามันอร่อยจริงๆ ค่ะ กับข้าวเย็นนี้นะคะ อบอุ่นมากๆ เลยค่ะ แอปอนั้นก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวหาอะไรกินด้วยนะคะ วันนี้อร่อยมากๆ เลย ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย